บอกลาผมขาดหลุดร่วงรังแคทำได้ง่ายๆที่บ้านด้วยสูตรนี้ สอนเชื่อว่าทุกวันนี้ทุกคนต่าง work from home ไปทำงาน หรือจะไปเข้าร้านเสริมสวยก็ไปไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนเป็นช่างเสริมสวย ทุกคนเป็นช่างแต่งหน้า ทุกคนเป็นช่างตัดผมไปในตัวโดยปริยาย ยุคโควิดเราจะทำอย่างไร ยิ่งเสพข่าวยิ่งเครียด ยิ่งไปทำงานยิ่งต้องมั่นใจในตัวเองหนักเข้าไปใหญ่ ดังนั้นถ้าผมร่วง ผมขาด มีรังแคมันจะทำให้เราขาดความมั่นใจไปโดยปริยาย สิ่งแรกก็คือเตรียมเกลือมา 8 ช้อนโต๊ะ สิ่งที่ 2 คือน้ำอุ่นประมาณ 3/4 ถ้วยแล้วผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วมาชโลมที่หนังศีรษะของเรา ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีแล้วล้างออก ทำแบบนี้สัปดาห์ประมาณละ 2 ครั้งนะคะ มันจะช่วยให้เส้นผมของเราแข็งแรง หนังศีรษะของเราแข็งแรง แล้วเสริมผมใหม่ขึ้นมาให้ดกดำแล้วไม่มีรังแคด้วยนะคะ ลองทำตามเทคนิคนี้ดูนะคะ แล้ววันหลังสอนจะมาแบ่งปันเทคนิคผมสวยต่อไปนะคะ เป็นประโยชน์กดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์ให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่เพจนมผึ้ง Shop ค่ะ